สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สามาอีกแล้ว นี่วันนี้สามี <laughs> ตำถั่ว นะคะตำส้มตำใส่ถั่วแล้วก็ใส่หมูยอเอ้ยใส่ อ่าไก่ยอค่ะ <laughs> วันนี้รู้สึกเหงาเหงาก็เลยมาหาเพื่อนกินข้าว อืม แซ่บ อืม ผักจากสวนเลยค่ะ สดๆเลย อันนี้ก็จะโดนแดดนะคะ ไว้ อ่า แฟนสาวเป็น เป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ อยู่ในโรงงานผลิตนมนะคะ เป็นพนักงานอ่าเขาเรียกอะไรขับโฟล์คลิฟต์อะค่ะ อยู่ที่โรงงานนม ตอนแรกอะ แฟนสาวอะ แกไม่ทำงานนะคะ แกจะ อาศัยขายของนิดๆหน่อยๆพอได้ค่าเช่าบ้าน อ่า พอได้กินได้ใช้ไปนิดๆหน่อยๆค่ะ พอดี พอแกมาเจอสาเนี่ย แกก็เลย หางานทำ น่ารักเนาะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะ การันตีเมียมาที่นี่ค่ะ ต้องมีงานแล้วก็ต้องการันตี เอาเอาเอาเมียมานะคะ ก็ <coughs> แกก็ แกก็มีโต๊ะสนุกค่ะ ครั้งแรกที่ไปหาครั้งแรก ก็มีโต๊ะสนุก แล้วก็มีไม้คิวที่มันมีราคาค่ะ แกก็ขายเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงาน แต่แกก็ อ่า แกก็บอกตรงๆเลยนะคะ แฟนสาวว่า แกเป็นคนที่ไม่ได้รวยนะ แกเป็นคน แกเป็นคนจน อืม สาก็ด้วยความที่ เขาต้องลองใจเราแน่เลย <laughs> ฝรั่งต้องลองใจเราแน่ๆเลย เขาต้องรวยสิฝรั่งเนาะ ความว่าฝรั่งเนาะ ต้องรวยแหละ อืม เขาต้องลองใจเราอะไรอย่างเงี้ย สาก็เลย <laughs> แต่ก็เชื่อมาอย่างนั้น ก็เลยตกลงปรงใจกับเขา เขาก็ไม่ได้ให้เยอะนะคะ ก็ให้ แต่สาก็ยังคิดว่าเขาทดลองอยู่ เขาลองใจสาอยู่อะไรเงี้ย <laughs> เอาไปเอามามาอยู่ด้วยกัน <laughs> ถึงรู้ว่า อ๋อ เขาไม่ได้ลองใจนะ เขาไม่มีเงินจริงๆ เขาก็ คือเพิ่งทำงาน แต่ว่าก่อนที่จะตกลงอยู่ด้วยกันสาก็บอกว่า อย่างนั้นอย่างนี้ เออ อะไรเงี้ย แกก็บอก โอเค รับรู้ แล้วแกก็ แกเป็นคนที่ คำไหนคำนั้นนะคะ แกก็เลี้ยงดูสามาโดยที่เมียไม่ต้องลำบากเลย สาจะไปทำงานค่ะ สาเคยไปจะไปทำงานแต่ว่าด้วยความที่สาปวดหัวบ่อย แกก็กลัวสาจะไปล้มอะไรอย่างงี้ แกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่รัก เดี๋ยวเดี๋ยวดูแล เดี๋ยวดูแลต่อไปเองอะไรอย่างนี้ อืม จากตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ เดือนหน้าค่ะ สิบสองปีที่เราอยู่ด้วยที่เรารู้จักกันนะคะ การอยู่เมืองนอกของสาก็คืออ่าทำไมถึงอยู่รอดปลอดภัยทั้งๆที่แฟนก็ไม่ได้ให้เยอะอะไรนะคะ คือสาไม่ติดแบรนด์เนมค่ะ คือเอาตรงๆก็ไม่รู้จักเลยเนาะ แต่ว่าคนที่เขาชอบก็คือเขาชอบนะคะแต่สาเนี่ยไม่รู้จัก ความสุขของของคนเราไม่เท่ากันเนาะสาชอบที่จะอยู่แบบ พื้นๆแบบนี้เลยค่ะ อยู่แบบว่า อยู่แบบแบบนี้ค่ะสาชอบสาชอบจริง ๆ อืม อาหารการกิน สาก็ได้กินเหมือนคนอื่นนะคะ ได้กินนู่นนี่นั่นเหมือนคนอื่นทุกอย่างเลย แต่ว่าสาไม่ชอบเข้าร้านอาหารค่ะสาว่าด้วยความที่แบบสาไม่ชอบเข้าร้านอาหาร แล้วสาชอบทำกับข้าว ก็เลยกลายเป็นว่าพวกเราอยู่กันได้โดยที่แบบสบายๆ แล้วแฟนสาก็ไม่ได้ชอบเข้าร้านอาหารนะคะ แต่พวกเราจะไปเอ่อไปดื่มกันมากกว่านะคะ ถ้าไปดื่มก็คือไปดื่มจะไม่มี นานๆจะสั่งอาหารสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นอาหารอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นนะคะเราก็อยู่ได้เรื่อยมานะคะ ทุกวันนี้สักก็ยังอยู่เหมือนเดิมทำตัวปกติเหมือนเดิม กินเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิม เอาตรงๆก็ไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายค่ะ ก็เลยก็เลยพออยู่ในในการทำงานของแฟนคนเดียวค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้งก <laughs> แต่ความสุขที่จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยู่อยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือประวัติคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเกิดใครอยากฟังอีก เดี๋ยวสัจจะมาเล่าให้ฟังอีกเนาะว่าก็เจอกันยังไง อ่านิสัยใจของสาวและแฟนเป็นยังไงทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้ เหมือนตั้งแต่วันแรก แล้วก็จนถึงวันนี้นะคะ ทศวรรษแล้วเนาะสิบสองปีทศวรรษใช่ไหมคะ เออ นั่นแหละ มันก็จะมีหลากหลายค่ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากฟังก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวสัจจะมาเล่าให้ฟังเนาะ อันนี้คือความอ่าความสัมพันธ์ของสาวกับอ้ายเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มานั่งเป็นเพื่อนกินข้าวกันสาวเป็นคนตลกค่ะสาวก็เล่าไปตลกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดู ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ